ท่านผู้ชมผมก็มาอยู่ที่เดิมอยู่แล้วนะครับผมว่าช่องน้องวัตตันทำขนมผมก็ลงคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับที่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 ผมไปรีวิวสวนของคุณตาเลิศนะคะท่านผู้ชม แล้วแล้วผมก็ลงไปแล้วนะครับสองคลิป แต่ว่าคลิปนั้นพิมพ์ว่าน้องบอสตั้นชมสวนใช่ไหม
ครับ
ตากล้อง
ครับ
แต่ว่าวันนี้เราจะ
กับน้องบอสตันเล่น
เล่นอะไร
สระน้ำ
กับน้องบอสตั้นเล่นสระน้ำลง YouTube แล้ว
ครับผม
ผมก็ลง YouTube แล้วครับพิมพ์ว่าน้องบอสตั้นเล่นสระน้ำแต่ว่าคลิปนี้ผมยังไม่ลงเลยนะครับแม่ทำยังไงอ่ะบีโอแล้วลงเลย ท่านผู้ชมสวัสดีค่ะท่านผู้ชมสำหรับคนไหนที่ยังหยุดยาวเหมือนผมอยู่นะคะท่านผู้ชมแล้วผมแล้วคุณก็ลืมตอนตอนคุณไปเรียนแล้วคุณก็ดูทีวีอยู่ที่บ้านเพราะเป็นวันปิดเทอมไงล่ะคะท่านผู้ชม แล้วแล้วผมก็ จะมาอ่านหนังสือโชว์เพื่อนๆนะครับหรือว่าท่านผู้ชมนั่นแหละ หรือว่าคนเดิมอีกแล้วนะครับ แล้วนี้ก็
เราเริ่มเริ่มสระอาก่อนนะครับ
ขอ เริ่มสระอากันเลยนะครับ สระอาออก เอาไว้ตรงนี้เลย สระอาออกกอไก่ออก กอไก่ออกเสียงว่ากอสระออกเสียงว่าอาโกอากา แล้วชอช้างออกเสียงว่าชอสระอาออกเสียงว่าชออาชาแล้วขออาขา งออางา โตอาตารออาลา แล้วรอเรือออกเสียงว่ารอแล้วสระออกเสียงว่าอา อ่านว่ารออาลาแล้วชอช้างออกเสียงว่าชอสระออกเสียงว่าอา อ่านว่า ลอ รออาลาใช่รออาลากับ งอ เออลืมอ่ะ ถ้าเชียวครับผมขอเริ่มใหม่ตรงจุดเดิมเลย รออาลา แล้ว แล้ว แล้วชอช้างออกเสียงว่าชอชอช้างออกเสียงว่าชอช้างออกเสียงว่าชอ แล้วสระออกเสียงว่าอานว่าชออาชา แล้วรออาลา รออาลาชออาชาลาชา
ครับเก่งมาก
แล้ว แล้วรออาลาวออาวา ลาวา
ครับ
แล้ว แล้วสอฤาษีออกเสียง อืม อืมผมขอคิดกับตัวอะไร สอสาลากับ สอสลากับสระอาออกเสียงว่า สอสลาเหรอสอสลาออกเสียงว่าสอ สออาสา รออาลา สาลา แล้ว แล้วฝออาฝาใช่ไหมฝออาฝา กออากาฝากา แล้วตอนสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะเป็นคลิปสั้นๆที่ที่ผมทำมานะครับและผมก็จะพาอ่านหน้าต่อไปด้วย จากจากอ่านหน้าต่อไปอ่ะ
ตั้ม
ท่านผู้ชมครับคลิปสระอาก็ประมาณแค่นี้แหละนะครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมยังยังหยุดยาวปิดเทอมอยู่นะครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมน่าจะลืมตัวหนังสือที่ครูสอนมาแล้วแหละอย่าลืมไปอ่านหนังสืออย่าลืมกดไลค์ช่องผมอย่าลืมทำอะไรนู่นนี่นั่นที่ที่กด กด subscribe กด กด subscribe กดรัวๆแล้วก็ แล้วก็กด subscribe แล้วก็ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ แล้วสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย เลย
สวัสดี